สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะใหม่วันนี้เราพบกับรายการพิเศษนะครับกับช่องของเรานะครับ Mod Ranger นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับ Mod Ranger นะครับเป็นรายการที่เราจะทำ เอฟเฟกต์นะครับหรือตัวละครหรือรูปภาพต่างๆนะครับเอามาใช้กับเกม LINE Rangers นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแก้ไขนะครับแก้ไขไฟล์บางอย่างนะครับทำให้ลง mod ได้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้ mod ที่ผมลงตอนนี้ก็จะเป็นตัวทางด้านของอดัม เป็นตัวแท้งนะครับจากคอลโบอะไรนะมหาศึกคนชนเทพนั่นเองนะครับแหมเป็นตอนนี้คืออดัมเป็นร่างสีทองแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในมือเขานี่เขาไม่ได้ถือแอปเปิลแต่อย่างใดนะครับแต่เขาถือผลปีศาจนั่นเองนะครับเดี๋ยวในเกมของอดัมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เอามาอยู่ในด่านที่ 396 นะครับด่านประจำที่เราใช้ในการทดสอบตัวละครต่างๆนานานะครับก็จะเห็นว่าอดัมยืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยว่า น้องอดัมในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า mod เนี่ยผมทำขึ้นมาเองเนาะแล้วก็จะมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่เห็นแบบนี้นะครับไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวเกมนะครับอ่ะปล่อยอดัมออกมาฮะ นี่ ยังจ้าบฮะเป็นร่างสีทองแล้วก็ได้กินแอปเปิลนะครับไม่ได้แอปเปิลนะฮะกินผลปีศาจถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะฮะเดี๋ยวปล่อยมาเรื่อยๆเนาะ นี่ไงอ่ะผลปีศาจหล่นใส่หัวนะฮะถ้าเป็นร่างทั่วไปนะครับของเกมเนี่ยก็จะกินแอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลแล้วถ้าใครสังเกตนะฮะตอนท่ากระโดดเตะเขาเนี่ยเปลี่ยนจากขวานนะฮะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว <laughs> แม่ผมก็หาทำจริงๆนะครับมาดูกันเลยนี่ไงเตะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับหมายสุดยอดจริงๆนะครับนี่กินผลปีศาจเขาก็เป็นร่างสีทองนะครับแต่ถ้าใครสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออดัมเนี่ยนะครับใบไม้ของเขาหายไปนั่นเองนะฮะผมก็แค่เอาใบไม้ออกนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาอะไรเพิ่มมาเนาะเดี๋ยวติดเรท18บวกอะไรงี้นะฮะตอนแรกว่าจะเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปแต่ก็ไม่ได้เพิ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP ดีกว่าว่าอดัมตอนเล่น PVP เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมไป เอาละทีนี้มาอยู่ใน PVP นะครับของ ID ที่3นะครับตอนนี้ผมลง mod อยู่ที่ ID ที่3เนาะแต่จริงๆเดี๋ยวจะมี ID อื่นๆตามเข้ามานะครับสำหรับการลง mod เรื่อยๆนะครับแหม ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับจุดประสงค์ที่ผมจะทำเนี่ยก็คือทำให้เกมมันดูแปลกใหม่เฉยๆนะครับให้มันดูแปลกตาให้เหมือนคนอื่นนั่นแหละนะครับมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อเนาะนะครับเพราะว่า <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ตัวละครต่างๆนานาเนี่ยมันที่ผมมีเป็นตัวเก่าๆไง ตัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะมีเพราะเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> ใครอยากจะเห็นความเกลือของผมนี่ก็ไปดูกันในคลิปใน live stream นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับผม stream ทุกวันเสาร์ทุกคนนะอย่าลืมมาดูด้วยนะครับป่ะ ลองดูว่าอดัมของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับหาคนตีแป๊บหนึ่งโอ้โหคนไทยแถมเป็นบากิโอลิเวอร์นะครับคิดว่ากลัวที่ไหนแล้วจัดไป เขามีตัวบินแต่เรามี หมักรุกไปได้เลยฮะ แล้วก็อย่าลืมบอกทุกคนอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับว่าแบบ เอ้ยเพื่อนๆช่องนี้มี mod ก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันด้วยนะครับนี่ไปเลยฮะกดคูณ1ชิวๆฮะอดัมเตะทีนึงฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับอดัม แต่ที่เห็นตอนนี้คืออดัมคือร่างสีทองนั่นเองนะครับผมเป็นคล้ายๆกับร่าง9ดาว สุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้รอเรือรอริงไปหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ไปเลยนะฮะชนะแบบชิวๆนี่ในเกมนั่นเองเนี่ยอดัมร่าง9ดาวทุกคน เปลี่ยนจากร่าง ultra hyper สีฟ้าสีม่วงใช่ไหมนี่ร่างสีทองเว้ยกรอบทองอ่ะมีความมีค่าสูงกว่าปกตินะครับแหมนี่ชนะชิวๆถ้าอย่าถามนะว่าทำไมชนะชิวๆไม่ใช่เพราะอดัมนะครับทุกคนเป็นเพราะว่า น้องเลมใช่ไหมหัวสีฟ้าน้องเลมไอดีนี้เปิดตัวได้น้องเลมนะครับใน live stream ตอนไหนวะไม่รู้นะครับลืมไปแล้วเนาะแต่เปิดได้นะครับแล้วก็บวกกับเอาอาวุธลับของริวโกนั่นเองก็เลยแบบ ไปได้แบบสวยงามนะครับเอาสิคนไทยต่อใช่ไหมมาสิ ลองดูฮะไปอีกสักเกมนะฮะไปเรื่อยดีกว่าเล่น PVP ให้หมดเลยนะครับกับอดัมร่างสีทองของเรา ไม่กินผลปีศาจแล้วจะไม่ชนะได้ยังไงกันเห็นไหมล่ะนะครับ นี่ไง ทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับไม่เอาแต่ตัวบินเขามาวะเฮ้ย มักลุกกระโดดฟันไม่โดนด้วยไม่นะ เอาละฮะตอนนี้ตัวบิน จะตีป้อมผมแตกแล้วยังไงสิ เรียบร้อยฮะโดนผลักตอนนี้อดัมอยู่ข้างหน้านะฮะอดัมครับนี่ไงยังแล้วก็อดัมเนี่ยไม่ใช่เกียร์เล่นๆด้วยนะอดัมของ ID 3ผมเนี่ยเกียร์ค่อนข้างที่จะแน่นเลย7ดาว2ชิ้นตึงๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูเกียร์ด้วยนะครับไม่ให้ดูมีความเท่นะผมว่ามีความเท่นะอดัมร่าง9ดาวเนี่ยถ้ามันมีจริงก็จะดีหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญคือผมเอาใบไม้ออกนี่แหละ <laughs> ตอนแรกก็จะเอาอย่างอื่นมาแทนแต่ก็แบบไม่แทนดีกว่านะครับเอาออกแบบชิวๆเลยนะก็จะเป็นแบบ18บวกหน่อย <laughs> โอเคนะครับ ทีมนี้ทีมนี้ก็มีอดัมเหมือนกันมาดูอดัม ร่างทองปะทะกันนั่นเองนะครับไป ยังไงสิอดัมเปิดหัวฮะ ยังไงเราก็น่าจะชนะได้เพราะว่าเรามีอาวุธลับของริวโกอยู่ชิ้นหนึ่งโอ้ my god โดนกระโดดถีบทีเดียว สับตันเลยทีเดียวเชียว เอาละ นี่ไง skill ผลักโอ้โหน้องลิมฮะน้องลิมไม่ได้ช่วยเลยเอาไปแล้วฮะอดัมปะทะอดัมครับตอนนี้ โอ้โห summon ลงศพวะ เฮ้ยเขาเอาเรื่องเหมือนกันวะ แช่แข็งหนึ่งรอบ Hellfire นี่อดัมครับเตะเข้าไปฮะอดัมนี่น่าจะมีเกียร์ที่แบบลดระยะเวลาการรอของทักษะด้วยนะครับเฮ้ยแต่สู้ไม่ได้วะเฮ้ยเอาเรื่อง ต้องใช้ตัวบินแล้วมั้งเนี่ย แหมเขามีบากิไงเขามีบากิอดัมเราเป็นธาตุไม้โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบขีปนาวุธ เปียกโอ้โหไม่โดนใครเลยนะฮะอดัมเตะไปเรื่อยๆโอ้โหบากิโหดเกินไปฮะ น้องเล็มโอเคน้องเล็มผลักให้ เรื่อยๆฮะตอนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหอดัมฝั่งเขาก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับ เราสู้บากิไม่ได้อะเพราะว่าบากิของฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุไฟไงอดัมเราเป็นธาตุน้ำไอ้ทุกคนเห็นตรงกลางไหมนี่ไง เราโฟกัสไปที่อดัมแล้วกันอดัมร่างสีทองนี่อย่างเท่นะทุกคนเท่ป่ะแน่นะครับส่วนใครอยากให้ทำตัวตัวไหนเป็น mod อะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับถ้าแบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับถ้าน่าสนใจนะ <laughs> แล้วก็ถ้าว่างทำด้วย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกในรายการของ Mod Ranger ของเราเนาะนี่เป็น EP แรกเลยนะครับเดี๋ยวจะมี ต่อมาอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทำไปแล้วหลายตัวเช่นกันนะครับ อยากจะดูตัวอื่นก็คอมเมนต์นะฮะแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเอง เอ้ยศึกอดัมปะทะอดัมเฮ้ย <laughs> กองทัพอดัมเว้ย นี่ไงนะเด่นเลยไหมปกติอดัมเราจะเห็นเป็นร่างสีอะไรอ่ะสีฟ้าใช่ไหม ultra กับร่างสีม่วงของ hyper แต่นี่คือร่างสีทองไงเด่นไหมล่ะ มีความเลอค่าเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้ตัวบินเราสอยป้อมไปเรื่อยๆนะครับอดัมยุ่งยากก็อยู่ข้างล่างนะครับแต่ข้างบนนี่คือชิวๆนี่ กัดผลปีศาจแล้วเราจะไม่ชนะได้ยังไงกันนะครับแล้วก็ skill เนี่ยเขาเปลี่ยนจากอะไรนะเตะแล้วใช้ขวานเตะใช่ไหมอันนี้ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่แบบไทยๆไง ไทยๆ <laughs> อึ๊บชนะเพราะว่าตัวบินนั่นเองนะครับอลิสน้อยของฉัน ไปเรื่อยๆฮะโอ้โหมีความสวยงามมีความสวยงามมีความสวยงามนะครับมาอีก2ตาครับไปเรื่อยๆเลยครับ PVP รีวิวสำหรับการลง mod โอ้โหตัวบินว่ะขออภัยขอผ่านตัวแม็กเยอะกว่าว่ะ ฮึบ เมื่อกี้เขามีดัชโอ้อดัมร่าง ultra ว่ะเอ้ยเอาลองเอาไปเปรียบเทียบกันไหม ระหว่างร่าง ultra กับร่างทองอ่ะ9ดาว ถ้าเกมเผื่อเกมอัปเดตมาทีหลังไงนะครับเผื่อแบบเฮ้ยมี collabo รอบ2เงี้ยอดัมมี9ดาวอะไรอย่างงี้ก็ลบใบไม้ออกด้วย <laughs> เอาดัมเตะทีเดียวหายเกลี้ยงฮะเมื่อกี้ นี่ฮะไม่ใช่อดัมเตะแล้วไหม ก็เป็นน้องลิมแล้วไหม โอ้แต่ทีมเขา max อะเขา max หลายตัวกว่าเราอะเรา max แค่ 2-3 ตัวเองอะ อดัมสู้ๆฮะนี่อดัมฝั่งตรงข้ามฮะเห็นไหมเปรียบเทียบกันเลยง่ายๆครับเอาไปแล้วอดัมฝั่งเราเนี่ยจะ ไม่มีใบไม้ฮะแต่อดัมฝั่งตรงข้ามจะมีใบไม้นั่นเอง นี่ขอกด auto ธรรมดานี่ไงอดัมปกติกับอดัมร่างทองของเราเอาไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็อ้าวเอ้ยอันนี้มี mod อีกตัวหนึ่งด้วยที่ลงไว้นะครับก็จะเป็น อะไรนะ เป็น mod ของ CEO CEO ที่ปกติมันจะเสกเป็นอะไรนะ ปกติ CEO ของผมจะเสกเป็น กล่องกระดาษเป็นกล่องกระดาษใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนั่นเองเขาเปลี่ยนจากกล่องกระดาษไปเป็นตัวอะไรสักอย่าง <laughs> ขอไม่พูดแล้วกันแต่ดูเอาแล้วกันว่ามันเป็นตัวอะไรโอ้ยเลื่อนลีกด้วยคุณได้รับเลื่อนลีกเป็นลีกทองหนึ่ง ไอ้สำหรับ ID ที่ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนไป ตาสุดท้ายฮะสำหรับอดัมร่างทองนะครับ โอ้โหไก่คุณไก่ฮะแต่คุณมีโอลิเวอร์กับ ไมบักกี้9ดาวโอ้โหไม่ไก่แล้วเนี่ย หาง่ายๆหน่อยละกันโอ้โหโอ้ my god 1 2 3 4อะไรกันนี่นะครับโชคดีไปไหน ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ ID หลัก โอ้โหร่างแม็กเยอะเกิน บากิแม็กอีกแล้วไหวปะวะ ลองดูบากิแม็กธาตุไฟแต่เรามีน้องเลมอาจจะเอาน้องเลมไปสู้ก็ได้นะครับไป แต่บากิมันโดนทุกธาตุอยู่แล้วปะ <laughs> ใครมีบากิบอกเลยนะครับเป็นตัวที่เก่งมาก โอ้โหโดนแช่ ชิวๆโดนแช่ เขาไม่ได้ใส่ตัวกันบินมาใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเราเอาตัวบินไปหลอยป้อมเขาเองไปสอยป้อมแบบชิวๆเอาละฮะ เปี้ยงไปฮะ โหบากิก็บากิเถอะนะครับตอนนี้คือลีกล่างๆแบบนี้คือมันเล่นสบายเพราะว่าใครตัวดีกว่าเกียร์ดีกว่าก็คือชนะแค่นั้นนะครับไม่ไงป้อมแตกไปทีนึงนะครับโอ้โหยังสวย โอเคเอ้ยอดัม <laughs> ท่าอะไรเนี่ยอดัม <laughs> เป็นท่าที่ใครๆก็เคยเห็นนะครับใครที่มีอดัมเล่นอยู่เนี่ย น่าจะเคยเห็นกันสำหรับอดัมนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับการลง mod นะครับที่เป็น mod อดัมนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับน่าจะเห็นกันเนาะก็เป็นอดัมร่างสีทองนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนจาก กินแอปเปิลนะครับเป็นกินอะไรนะผลปีศาจนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เอาใบไม้ของน้องออกไป ไม่รู้ว่าน้องอดัมเนี่ยจะคิดถึงใบไม้ของน้องหรือเปล่านะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับหลงเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เอามาดู stream กันด้วยแล้วกันคนดู stream ได้เยอะนั่นเองนะครับ stream ทุกวันเสาร์นะเวลา3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็น mod ตัวอะไรหรือจะเป็นรายการอะไรเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดคลิกทุยๆกด subscribe และกดแชร์ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายฮะ